ขอให้ขุนเดชนะครับ ผมขุนดง นะครับขอให้ขุนเดชเนี่ยหายจากโรคจิตเวชนะครับ ไอ้ขุนเดชรู้จักขุนเดชป่ะขุนเดชอธิษฐานลาลักหน้าไฟอ่ะ ฟังเพลงเนี่ย <laughs> ขุนเดชนะที่เขาเป็นโรคจิตอะผมยาวๆดีดกีตาร์นะครับ อืม
รักแรงรักแท้ อยู่คู่กันจนแก่จนเฒ่า สุขทุกเรา โอบกอดมอบรักให้อุ่นกาย ร่วมชีวิต สู่ชะตาจนฟ้าดินสลาย แรงรักจุดกาย
ก็ หนึ่งเนี่ยผมมอง
อธิษฐานลารักหน้าไฟ
ขุนเดชเนี่ย จะรักษาง่ายครับเพราะว่าเขาอารมณ์ศิลปินไม่ได้ติดยาบ้าอาละวาดอะไรนะครับ
สร้างทางสร้างฝันสู่ชีวิต
เดี๋ยวเจอหมอจิตเวชเนี่ยพอดังแล้วก็เดี๋ยวหน่วยนั้นหน่วยนี้ลงมาไอ้ขุนเดชอาจจะเครียดนะครับ
วาสนาชะตา
ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาอะไรมากันเนี่ยมา โอ้ยท่านไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์แล้วครับไอ้ขุนเดช ไอ้ไอ้ไอ้ขุนเดชมันยังไม่ไปจดลิขสิทธิ์แล้วครับมันยังรักษาตัวมันไม่ได้เลย <laughs> นะฮะ <laughs> เออคุณมาหัวหน้าก็เมตตาขุนเดชนะครับว่าจะเอาเข้าค่ายเพลงนะครับ ก็ขอให้เขา หาย หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยบ้านช่องก็มีอยู่แล้วขุนเดช ถ้าขุนเดชยังฟัง พอรู้เรื่องเนี่ยนะ ขุนเดชอย่างนี้นะลูก เขารุ่นรุ่นลูกผมอะ ขุนเดชฟังคำอาเรวัตนะลูก หนึ่งหนูเกิดมาอาการครบสามสิบสองแล้ว หนูไม่ได้พิกลพิการ แถมหนูยังมีสมอง ในการแต่งเพลงด้วย มีความสามารถในการเล่นกีตาร์ และร้องเพลง หนูมีบ้าน หนูอยู่แล้วฝนตกหนูก็ไม่เปียก หนูมีข้าวกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูดีกว่าคนอื่นเขาเยอะ ที่ เขาพิกลพิการ หนูไปผิดหลังผิดหวังในชีวิตเนี่ย หนูอย่าไปถือเป็นสรณะ สารา นารีวิถีคงคาอย่าไปยึดติดมันไม่ใช่ของเรา นะ แต่งเพลงแล้วก็ ให้ความสุขกับผู้คนดีกว่า นะถ้าขุนเดชฟังรู้เรื่องนะครับก็เป็นกำลังใจให้ขุนเดชผมคิดว่า เดี๋ยวคงมีข่าวดีๆจากขุนเดชนะครับ มาเนี่ยนะฮะว่าน่าจะ หายจากอาการจิตเวชนะครับ
หยดน้ำตา อธิษฐานลารักจากไป หญิงชาย อะไรเอาน่ารักแท้ ลารักคู่ฝัน ร่วมสู้ห่วงใยดูแล เทงแค่ ผู้รักแท้นิรันดร์หนึ่งเดียว รักแรกรักแท้ อยู่คู่กันจนแก่จนเฒ่า เสียงโยกเยา โอบกอดมอบรักไออุ่นกาย ร่วมสู้ชีวิต สู่ชะตาจนฟ้าดินสลาย แรงรักจุดกายอธิษฐานลารักหน้าไฟ เราต่างรวมกัน สร้างธรรมสร้างฝันสร้างชีวิต เส้นผมลิขิต ปรารถนาชะตาชายหญิง รักมันรักเดียว เนื้อหนังเหี่ยวกายจบสิ้น รับชั่วชีวิต ยังจดจำสัญญาจากใจ หยดน้ำตา อธิษฐานลารักจากไป หญิงชาย อะไรเอาน่ารักแท้ ลารักคู่ฟัน ร่วมสู้ห่วงใยดูแล ทิ้งแค่ คู่รักแท้นิรันดร์หนึ่งเดียว รักแรกรักแท้ อยู่คู่กันจนแก่จนเฒ่า เสียงโยกเยา โอบกอดมอบรักไออุ่นกาย ร่วมสู้ชีวิต สู่ชะตาจนฟ้าดินสลาย แรงรักจุดกาย อธิษฐานลารักหน้าไฟ เราต่างรวมกัน สร้างธรรมสร้างฝันสร้างชีวิต เส้นผมลิขิต ปรารถนาชะตาชายหญิง รักมันรักเดียว เนื้อหนังเหี่ยวกายจบสิ้น กลับชั่วชีวิต ยังจดจำสัญญาจากใจ
แค่ คู่รักแท้นิรันดร์หนึ่งเดียว รักแรกรักแท้ อยู่คู่กันจนแก่จนเฒ่า สุขทุกเรา โอบกอดมอบรักได้อุ่นกาย ร่วมชีวิต สู่ชะตาจนฟ้าดินสลาย แรงรักจุดกาย อธิษฐานรารักหน้าไฟ สร้างธรรมสร้างฝันสู่ชีวิต เส้นพรหมลิขิต วาสนาชะตาชาย รักมันรักเดียว เนื้อหนังเหี่ยวกายรักจริง รุมรักสุดใจ จนไร้สิ้นแสงสองทางรัก ตัดรักอะไรยิ่งชาย เอ่ยราอธิษฐาน จุดน้ำตารารักนาไฟ ลมหลักสุดใจ อธิษฐานรักแท้อาวรณ์ คนรักเคยเกาะนอน ซบอกฟังเสียงหัวใจเต้น ร่วมสู้ชีวิต ฝ่าฟันทุกสุขรำเค็ญ คู่ตะวันขึ้นรงเช้าเย็น จนไร้สิ้นแสงส่องทางเดิน ตัดรักอะไรยิ่งชาย น้ำตาอยู่สุดท้าย มองหน้าไฟตัดรักสิ้นสัมพันธ์ เอ่ยราอธิษฐาน จุดน้ำตารารักหน้าไฟ
แต่งเองบ่อันนี้
ไม่น่าสุดครับตัวนี้
แต่งแต่งเอง
ครับผม